วัดยานนาวาร่วมกับสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา ในอุปถัมภ์เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ร่วมส่งมอบกำลังใจแก่ประชาชนผู้อพยพจากสถานการณ์ชายแดน ณ ศูนย์พักพิงชั่วคราว จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีการปะทะจนทำให้ประชาชนจำนวนมากอพยพยังศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดสระแก้ว ด้วยความห่วงใยจากคณะสงฆ์สมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา ในอุปถัมภ์เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุลี รองเจ้าคณะภาค 4 เจ้าวาดวัดยานนาวา พระศรีวชิราภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติ WBTV สำนักงานสาขาวัดยานนาวา ได้มอบหมายให้คุณปนดเสนีวงศ์ณอยุธยา นายกสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา รองผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติ WBTV สำนักงานสาขาวัดยานนาวา พร้อมคุณปิยาเสนีวงศ์ณอยุธยา คณะกรรมการสมาคม คณะเจ้าหน้าที่ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมลงพื้นที่ มอบสิ่งของอาหาร เครื่องดื่ม ขนม พร้อมเหรียญมงคลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้พักพิง ตลอดจนทหารจิตอาสา เจ้าหน้าที่ณศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดสระแก้ว ทั้งนี้คุณปนดเสนีวงศ์ณอยุธยาได้กล่าวมอบกำลังใจให้แก่ผู้พักพิง แสดงความห่วงใยเข้าใจกับความเดือดร้อนของทุกท่าน และขอให้อดทนเพื่อความปลอดภัยสักระยะ พร้อมได้กล่าวชื่นชมขอบคุณความเสียสละของทหารเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้พักพิงอีกด้วย